ตอนนี้ได้เวลาให้อาหารนะครับ ดูนะ ดูดูดู ชึกชึกชึกแค่นี้พอ เห็นไหม เขาไม่ขึ้นมากินเลยเห็นไหม เห็นไหม จะเป็นอย่างนี้ตลอดนี่เขาจะไม่ขึ้นมากินเลย อยากขึ้นมากินแต่ขึ้นไม่ได้ ผมก็ต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้ตักให้เขาอย่างนี้ ขึ้นมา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 กินหน่อย เนี่ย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  สองสามคำ แล้วก็นอน ไม่ใช่ว่าทรมานนะแต่ เขาเก่งสุดยอดเลยครับผมเก่งมาก เขาก็อยู่ได้นานนะผมบอกว่าหกเดือนคุณผู้ผิดนะเขาอยู่แค่สามเดือนสามเดือนสามเดือนที่เป็นอย่างนี้สามเดือน เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นมากเลยแต่ผมต้องไม่อยากใช้มือผมก็ใช้ไอ้เบาๆนี่นี่ นี่กินได้ก็กินนี่เออเขาจะกินตรงนี้ประมาณนี้ แล้วก็นอน เนี่ยเขาอยู่อย่างนี้ครับ ไม่ได้หกเดือนนะสามเดือนสามเดือน เลี้ยงมาตั้งปีสองสาม เลี้ยงจนโต